สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งลูกศิษย์นะคะป๋าอันที่ปฏิหารพ่อชูชก เปิดให้ไหวเปิดให้ขอนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็นำชมพ่อๆนะคะซูมจากข้างหน้าเลยลูกมาไล่ๆกันเลยนะคะ มีพ่ออะไรบ้างคะ
พ่อฐานค่ะ
มีพ่อฐาน พ่อเหลือเชื่อนะคะ อันนี้พ่ออะไรลูก
คุณชายไฮโซ
คุณชายไฮโซ และอันนี้ล่ะลูก
พ่อดำราหู
พ่อดำลาหูตามมาติดๆลูก พ่อแคนเดอร์ พ่อเด่นดังรวย อันนี้ของพ่อที่ญี่ปุ่นนะคะพ่อโตโตซังนะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ใน ห้าพัน องค์นะคะที่พี่กุ้งรักและศรัทธานะคะ วันนี้พี่กุ้งก็นำชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ พี่กุ้งก็จะนำชมนะนู่นไปถึงข้างหลังเลยนะคะ มีต้นไม้เงินต้นไม้ทองนะคะ มีกระเป๋าราคาแพงๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านถูกหวยนะคะ รับเงินแสนรวยเงินล้านนะคะ ชนะความจนกันเลยทีเดียวนะคะ เด่นดังรวยค่ะ